เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวินกลุ่มป่าที่ 4 กลุ่มป่าสารวินจัดกำลังเข้าไปดับไฟป่าในพื้นที่บ้านจอท่าตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังเกิดไฟไหม้เป็นบริเวณกว้างแต่ปัญหาที่พบคือพื้นที่ไฟไหม้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ต้องใช้วิธีการประสานงานผ่านวิทยุสื่อสารเท่านั้นการทำงานค่อนข้างยากลำบากค่ะ สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีไฟป่าเกิดขึ้นหลายจุดกระจายในหลายอำเภอส่วนค่าฝุ่น PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดไฟป่าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั้งอำเภอดอยเต่าอำเภอสันทรายอำเภอแม่วางและอำเภอแม่ออนโดยเฉพาะอำเภอดอยเต่าเมื่อวานนี้ไหม้ถึง9จุดเจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าไปดับไฟแต่มีเชื้อไฟจำนวนมากและลมแรงทำให้ไฟลุกไหม้รุนแรงค่ะการทำงานค่อนข้างยากลำบากเบื้องต้นสามารถดับไฟพื้นที่ส่วนใหญ่ได้แล้วแต่ยังมีบางจุดที่ยังควบคุมไม่ได้เนื่องจากเกิดขึ้นในพื้นที่ภูเขาสูงชันการเดินทางยากลำบากศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าฝุ่นควันจังหวัดเชียงใหม่ รายงานค่าฝุ่นว่าเพิ่มสูงขึ้นนะคะเช่นเดียวกับที่จังหวัดลำปาง ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีการลักลอบเผาป่ามีจุดความร้อนพุ่งสูงถึง69จุดส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่อำเภองาวมากถึง32จุดเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกว่า100นายเข้าไปดับไฟ นายสมจิตจุนเจริญนายอำเภองาวจังหวัดลำปาง บอกว่าสามารถควบคุมไฟได้แล้วแต่พบว่าผืนป่าถูกไฟไหม้เสียหายเป็นบริเวณกว้างส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากการเผาป่าเพื่อล่าสัตว์หาของป่าหรือว่ากลุ่มบุคคลที่ไม่หวังดีลักลอบเผาป่าหญ้าแห้งด้วยความคึกคะนอง ขณะเดียวกันพื้นที่อื่นๆได้รับแจ้งการเกิดไฟป่าเช่นกันอย่างอำเภอแจ้ห่มแม่เมาะเกาะคาเถินสบปราบและอำเภอเสริมงามทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งดับไฟและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด สำหรับไฟป่าที่เกิดขึ้นส่งผลทำให้คุณภาพอากาศในภาคเหนือเกินค่ามาตรฐานหลายจังหวัด วันนี้กรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศภาคเหนือมี 7 จังหวัดที่ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานประกอบด้วยกำแพงเพชรตากนครสวรรค์น่านพิษณุโลกอุตรดิตถ์และจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ